ยูสวัสดีครับเดี๋ยวเดี๋ยวนะวันนี้เรากลับไปที่ของสไปเดอร์แมนนะผมนะไมล์มอราเลสนะผมนะ ไปฮะออกไปข้างนอกกันผมลืมไปแล้ว part ที่แล้วผมเราทำอะไรไปบ้างนะ <laughs> ผมห่างหายไปจากเกมนี้ไปหลายวันพอสมควรนะผมนะในความเป็นจริงนะ ผมบอกไว้ก่อนว่าผมไม่ได้เล่นแบบติดต่อกันทุกวันหรือแบบอย่างนั้นนะ บางทีก็แบบสบายเลย
Got some time while Genki tracks down Phin.
เออเอาไป หา แก๊กแก๊กกระทิแอปเหรอ
I should check the app. See if people need help.
อ๋อดูว่าผู้คนต้องการอะไรบ้างเหรอ
Hey,
เอ้ย
I found Phin's setup, the Oscorp Science Center.
เจอซี setup แล้วอยู่ที่ Science Center อ่ะ
It's closed for renovations.
ใกล้แถวนั้นแหละโอ้ไม่ นะ
That energy converter
Energy Convert
that won the middle school science fair.
ก่อนที่ เราจะส่ง
That's how she's gonna finish making the Nuform unstable enough to blow up Roxxon Plaza.
โรงเรียนนี่ เราน่า จะทำให้เซฟอร์ เสียโซลูชันแล้วระเบิดพาราโอ้
Whoa. It's like she picked it to get back at you.
นั่นแหละเธอถึงกลับไปที่นั่น
Maybe she did.
แน่นอนล่ะน่าใช่
Thanks, Genki.
ขอบคุณนะเกง กี้
It's my job.
งานของฉัน นี่
Speaking of, time to help your mom at
ยินดีที่ช่วยนะ
Harlem. Later.
Okay.
เดี๋ยวเจอกันเดี๋ยววันมึงนะผมแบ่งความ quest
Oscorp Science Center.
พอเรา quest นิดหน่อยละกัน นะ
Phin needs to know what'll happen if she goes through with her plan.
พี่ต้องรู้ว่า ทีต้องได้รู้ว่า เธอทำอะไรแน่
And if she won't listen,
ถ้าเธอไม่ ฟัง
I'll take the Nuform.
ก็เอาไปพังแม่งไปเลยแล้วกัน Nuform มันอ่ะเองฮะไปไปทำ
Destroy it if I have to.
quest หลักดีกว่าเพราะว่าทำ quest พวกนี้มาละ
Oh, man. Was that for Howard?
โอ้พระเจ้า อะไรอ่ะ
I've heard about his pigeons.
มันดีกับ
Keep up the great work, and I'll see you at the next challenge.
ยกยาเนี่ย เก็บไว้ไว้เจอกันเอ้า อะไรวะน่ะ ตัวใครยิงอ่ะ ลุงเหรอ พาวเลอร์เหรอ ลุ ง
Sorry about this, nephew.
ขอโทษสำนี้นะหลานเอ้าลุงลุงทำอะไรกูเนี่ยลักพาตัวกูเหรอ โอ้ชัวร์เลยสภาพนี้ <coughs> ลุงเล่นกูละ โอ้ที่นี่มันโอ้โห เอาเรื่องจัด โอ้ย
Can't let you go back out there.
ให้ไปไม่ได้หรอกนะ
Let Krieger and the Tinkerer kill each other.
ปล่อยคิก เกอร์และทิงเกอร์เลิกฆ่า กันไป
Go back to being Spider-Man when the heat dies down.
กลาย เป็นสไปเดอร์แมน แล้วเมื่อแบบพวกมัน ตายหมดแล้วไง
Then what? Just hide down here?
แอบที่นี่เหรอ
I don't get to pick and choose when I'm Spider-Man.
ไม่เอาหรอกนะผมจัดการรถผมมีผมผมผมต้องหยุดฟิน
I gotta stop Phin.
No, you gotta survive.
ไม่เธอต้องรอด
I've been trying to teach you that,
ฉันพยายามสอนเธอ หลายรอบแล้วแต่ไม่ฟังฉัน
but you don't listen.
เอง
You want me to survive so bad?
อยากให้รอดเหรอ แย่หน่อยนะแล้วขายแค่คิกเกอร์ทำไม
Why sell me out to Krieger?
Wasn't a sellout.
ไม่ใช่ขาย
Yeah.
เจ๋ง
I'm serious.
จริงจังนะเว้ย
You were never supposed to get caught.
นายไม่ควรถูกจับไป ซ้ำ
Krieger broke our deal.
คิกเกอร์แม่ง ตอแหลไม่ฟังว่าตลอด
You want it back in the family, and that's the best you could do?
จะกลายเป็นครอบครัว นั่นแหละคือสิ่งที่ทำ
I saved your life.
ช่วยชีวิตมึงนะมึงปล่อยกูเข้าไปใน
You threw me in a cell!
To protect you.
คุกกันนะเ พื่อปกป้องมึงไง
Like this is protecting me?
ไอ้นี่เหรอปกป้องกูบ้าหรือไม่
Damn it, Miles! I'm not gonna lose you too!
ไม่อยากจะเสียนายพี่คนนึงนะ
And I'm not gonna let people die
แล้วผมก็จะไม่ให้คน ตายเพื่อจะเพื่อช่วยผมไว้หรอก
just to save my skin. You underestimated me.
เข้าใจผมไม่นะลุงขอร้องโอ้ย ต้องสู้กันเองชัวร์เลยนะภาพนี้
Damn it, no!
<coughs> บ้าเลยไม่ โอ๊ย
Don't fight me on this!
อย่าให้ กูต้องสู้อย่างนี้
I don't want to, but I can't stay down here.
ก็ไม่อยากหรอก โอ้ยอะไรตัว ด้วยเหรอลุง
Then I'll do what I have to.
โอ้ยอย่าอย่า ลุงได้กัดอีกเหรอวะลุง
His cloaking tech.
หลบก่อน
I need to short it.
เอ้ยกูไม่มีเวลาอ่านแชทแล้วเนี่ย ไปไหนแล้ววะ
This isn't about me at all.
นี่ไม่ใช่เรื่องของ ผมกับ
It's about you. You're afraid.
เออเขามันเรื่องของผมกับคุณ
Turn this on me.
อย่าอะอะไรนะยังอ่านไม่ทัน ไม่เวลาอ่านแชทแล้วตอนเนี้ย ไปไหนแล้ววะ โอ้โห ไปไหนอ่ะ ไปไหนลุงเรื่อง ลุงเรื่องอาดีวะเนี่ย
When are you gonna understand that I have to fight for this city?
ไม่เข้าใจผม เหรอ ผมต้องสู้เพื่อเมือง นี้นะ
When are you gonna understand you can't do that?
แล้วก็ไม่ เข้าใจหรอกไม่งั้นมึงจะเข้าไปตาย
We get
ลุงอย่าบ่นผมสิ นี่ไงอย่าเพิ่งหายตัวให้ผมต่อยก่อนเอาหายไปไหนอะ โอ๊ยโอ้โห แล้วก็ต่อยเลยละกันเออ นี่ไงอีกบัตรหนึ่งละกันเออ เอาเอ้ย
My dad can see us now.
He'd understand that I gotta protect you.
ไปไหนหรอวะ ไม่เข้าใจหรอกกูพยายามปกป้องมึงนะเรื่องของลุงครับ ปกป้องผมมันมีวิธีวิธีอื่นเยอะมันวิธีนี้ จบไปเหรอ
You don't realize I'm the only one trying to save you.
ไม่เข้าใจ เหรอ ฉันนี่แหละคนที่เราช่วย เธอ
And I'm trying to save everyone else.
แล้วผมพยายามจะช่วยทุกคนอื่น เอ้ย วงเล็บไปเหรอ ไปไหนแล้ววะ เราต้องหนีหยอดใช่ไหมเอาขึ้นตามมาด้วย อะไรอ่ะ โอ้ย
You think you
โอ้ยเปิดของเล่นใหม่เฮ้ย
Roxxon, you can't.
นี่ มันจะการสอนด้วยเหรอผมต้องลอง
I have to try. What the?
You got tricked.
เนี่ยโดนหลอก แล้ว
Roxxon counted him.
รถซอนนี่แหละจะเก็บกวาดนาย ไปไหนแล้ววะ โอ้ โห
Back up, nephew. Didn't your mentor teach you about picking your battles?
อะไร บ่นอะไรเอ้าหายตัว เก่งจริงๆโอ้ย
He taught me to put other people ahead of myself.
ผมปล่อยมันไม่ได้เลยเว้ย เฮ้ยอย่างนี้ล่ะ ตีไงกูรอจังหวะนี้อยู่เบิ้ลต่อเฮ้ยเบิ้ลรอบสามด้วยละกันไปสามรอบติดไปเลยไปต่อยรอบสี่ไม่ทัน ว้าย
You gotta stay away from those things.
อ้า ไปไหนวะหลังกูเหรอ โอ้ย
You don't get how the real world works.
ตีไง
Dog eat dog.
จะบ่นดีขอร้อง
Not if we make it better.
เออมันดีขึ้นเอง คือกูไม่มีเวลามานั่งอ่านแชทนี่แหละ
Going dark, huh? I know it won't last.
อ๋อเราหายตัวได้ด้วยว่ะเออ แล้วเขาจะโผล่ที่ไหนอะ
You don't get it.
ไม่มัน อ๋อมันมันล็อกไอ้
You never fought for anyone but yourself.
นี่ด้วยเหรอ คุณไม่เคยสนใจหรือเอาตัวคุณเองอะคุณจะเข้าใจได้ไง เอ้ย มันไปทั่วเลยนี่หว่า ไปต่อวะเอ้าได้เอ๋มาใกล้พอดีผมเลยเอ้าหายไปไหนกันอะว้าย ว้าว ไปไหนกันอะ ลุงก็ยิงจังเลยลุง ว่าลุงมีปัญหากับการยิงป่ะน่ะ
You gotta know how messed up this is.
นี่ไงลุง ลุงก็อยากยิงจังเลย ว้าฮ่าเกือบตัวจุด เอ้าโอ้โหเต็มหน้ากูเลย
Avoid those traps.
อะไรลุง นี่ไง เออโอ้โหเหนื่อยกู หยุดเลยหยุดเลยอาวุธเนี้ยโอ้ยเอื้อโอ้โห อันนี้คือพยายามช่วยก่อน
Yourself at enemies you can't beat.
มึงโยนตัวเองเข้าไปลง ศัตรูเหรอ
Know who else did that?
มึงไม่รู้ไงว่ามึงจะตายอ่ะ
Don't say his name!
อย่าพูดชื่อนั้น มาถึงพ่อเขานะ
You want your mom to bury you too?
แต่ว่าเหมือนพ่อเขา อยากให้แม่เป็นห่วงไงด้วยเหรอ
I won't let you.
กูไม่ให้มึงหรอก เฮ้ยอะไรอ่ะอย่าบอกนะว่า
Holograms?
โฮโลแกรมเห รอ
More tech from your buddies at Roxxon?
I adapt. You can't keep up.
นี่ละกันมาโฮโลแกรมมาท้าโฮโลแกรมไปช่วยกูหน่อย
Eve, nephew. Still the kid looking up to Spider-Man.
โอ้ย โอ้กูเกลียดอุปกรณ์นี้จริงโอ้ย
No, I'm the kid who knows people are looking up to me.
ไม่ ผมเป็นเด็กนี่แหละ ที่ทุกคนต้องรู้จักว่าผมคือใคร โอ้ย
Get back.
โอ้โห ไม่ได้แดกผมหรอกครับ ไปไหนกันอะอ้าฮ่าไม่ได้แดก
You were never gonna accept me as Spider-Man.
ไม่เคยยอมรับผมนี่ไงว่าผม เป็นสไปเดอร์แมนอะ
The risk I gotta take?
อ้าจะ
You're right. I'm done letting my family die trying to play hero.
แน่นอน กูจะโอ้ ยไม่เวลามันเล่นเลย อ่านแต่ซับ เนี่ย
Stay away from that shield.
ไม่แปลได้ไหมแล้วกูน่าจะเล่นอ่านแต่ซับไอ้นั่นเล่นแต่เกมได้ไหมเนี่ย แปลไม่ทันแล้วเนี่ย ผมไม่หาตัวอีกแล้วลุง
How far will you take this? You gonna kill yourself proving you deserve the mask?
มึงจะฆ่าตัวตายนะแล้วมึงเข้าไปอ่ะ
If that's what it takes.
นั่นเหรอที่ผมจะต้องรับได้รับไปอ่ะ
Give yourself away.
โอ้ยมันก็เกลียดโฮโลแกรมจังเลย แล้วกูพินิจไง โฮโลแกรมไม่รู้อ่ะโฮโลแกรมก็ช่างแม่งอ่ะก็ใส่หมดอ่ะ
Throw your life away.
สนใจที่ไหนอ่ะ
I'll do what I have to,
เคลียร์ให้หมด อ่ะทีเดียวอ่ะ
just like you.
เอ้ย ไปไหนวะ เขาก็อยากหายตัวเนาะ ปล่อยโฮโลแกรมไปก่อน แล้วก็ปล่อยมาเสิร์ฟด้วยมาช่วยหน่อยครับเอ้ยต่อยผิด มาดิลุงมาดิผมรอผมรอลูกโผล่ อยู่
Gonna let you go back out there.
ไม่ปล่อยให้เข้าไปในนั้นหรอก ลุงมึงหยุดได้ไหมลุง ถือว่ากูขอนะหยุด พูดตอนกำลังสู้กูไม่มีเวลามาโฟกัสกับการเล่นเลยเนี่ย โอ้ยโยนระเบิดอือโอ้ระเบิดแม่งโยนแล้วมันระเบิดเลยอะ
Power, what are you?
ว่าถ้าไม่มีพลังมึงก็ทำอะไรได้ไหนล่ะ
There's too many.
มาอีกแล้วเหรอโอ้ย นี่ไงแล้วเคลียร์เอแบบเอลอีไงอะไรอะ ว้าเกือบโดน เราเข้ามาใกล้นะเราเข้ามาใกล้ นี่ไงกูรออยู่รอเข้ามาใกล้ๆกูอยู่ นี่ไงก็สวรรค์ไงเออ Family Drama เรื่องครอบครัวปัญหาครอบครัว หยุดเลย ไม่ต้องเลยลุงจะทำอะไรผม
I know I messed up.
ผมรู้ถ้าลุงลุงรู้ลุงพลาด
I let you down.
ลุงเป็นคนไปลุงหลานเราจับไป
But we're family.
แต่ว่าเราครอบครัวนะครอบครัวเหรอ
Family? That didn't stop you from lying to me,
ไม่หยุดไอ้กูรู้โกหกเมื่อทำอย่างนี้เห
manipulating me,
รอสู้กูอีก
fighting me. Being family isn't enough anymore.
การเป็นครอบครัวมันไม่ช่วยอะไรอีกแล้วล่ะ ตอนนั้น
Doesn't have to be like this.
ไม่ก็ตอนนี้เหรอ
You,
เธอ
me,
ชาววัน
hating each other?
เกลียดกันเองเหรอ
That's how it happened between me and your dad.
นั่นมันสิ่งที่เกิดขึ้นระหว่างฉันกับพ่อเธอ ไง
I don't want to repeat that.
ผมไม่อยากจะทำ รอยเดิมนะผมก็ไม่อยากเหมือนกัน
I don't either.
หรอก
But I can't be the person you want to turn me into.
แต่ผมไม่ เป็นคนที่แบบไม่สามารถเป็นคนที่คุณ อยากให้ผมเป็นได้
I can't turn my back when people need me.
ผมไม่ได้ หันหลังให้กับคนที่ต้องการผมได้
I have to be better than that.
ผมก็ ดีกว่านั้น ดีให้ได้มากกว่านั้น โอ้ยดราม่าจัดเลย <coughs> ต้องไปที่นู่นต่อเหรอ
Ganke,
เกกี้
my uncle just kidnapped me.
ลุงลักพาตัว กู
Locked me up.
What?
ล็อกกูอะไรนะ ดูด
Dude, are you okay?
เป็นอะไรไหม เพื่อน
I had to fight him.
ต้องไปสู้เขามาน่ะ
Then I said, I told him we're done.
แล้วก็บอกว่าแค่พอได้แล้ว
I'm sorry.
เรื่องดีเสียใจด้วยนะ
That's...
มัน
That can't have been easy.
ไม่อยากจะเชื่อเลยเออรู้ว่ามัน
It's what I had to do.
ไม่ง่ายไม่เป็นสิ่งที่ต้องทำเหมือน กันน่ะ
I'm headed to the Science Center.
ฉันต้องไป center center
Call me if things get bad in Harlem.
โทรนะจะมีอะไรเกิดขึ้นที่ฮาเลมได้เลยโชคดีนะสไปเดอร์แมน
I will. Good luck, Spider-Man.
แต่ว่าก่อนที่จะไปเนี่ยขอจะพาไปก่อนนะถ้าชอบมีเลยกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งจะว่ากันนะไปแล้วบ๊ายบายนะทุกคน
Duh.